สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน เอฟซีทั้งไกลทั้งใกล้ ทั้งในประเทศนอกประเทศ สู่คู่สู่คน มามื้อนี้ลุงลมพามาเก็บเห็ดครับ ฝนตก บ่ทันได้เซาดอกว่า ฝนตก มาได้โดนเติบแล้วครับ พี่น้อง ได้แน่แล้วล่ะ ครับ ขึ้นมาก็ได้อยู่ นี่ก็มาพ้อเห็ดครับ นาแลครับ สองดอก นี่ครับ ดอกงามๆ เลยครับ เอา มาติดตามนำกันครับ อีกสองดอกนะครับ สองดอก สองดอก ฝนตกค่ำเลยพี่น้อง มื้อนี้เอามีดอีโต้ใหญ่มาเลย เอามีดตะขอใหญ่มาเลยครับ มีดถางหญ้ามา มาตีน้ำ เห็นปะ งามครับ ติดตามนำลุงลมครับ มาแล้วครับพี่น้อง ฝนตกค่ำ โอ้ย หาเห็ดยากคนหลายครับพี่น้อง สองดอกงามครับพี่น้อง ได้แกงเยอะครับ มันเป็นเห็ดถืกฝนครับ เอาติดตามนำกันครับ ได้บ่ได้ก็อย่าว่าลุงลมเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ลุงลมอยู่ครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ครับ ไปนำกันครับพี่น้อง เห็ดหน้าแลสองดอกพี่น้อง ถืกฝน ฝนตกบ่เซาเลยเนี่ยพี่น้อง ว่ามาแล้วก็เลยได้ถ่าย ก็เลยได้หาซะ เอาที่ดอกมันได้เนาะพี่น้องเนาะ ดอกใดบ่ได้เฮาก็บ่เอา สองคนพี่น้องอยู่ทางใด ผมว่าอยู่ทางต่ำพุ้นล่ะ ผมคือสิบ่ได้ท่อเพิ่นดอก ผมลองหา หาเห็ดตะไคร้ เห็ดเขาไคร้ หาเห็ดละโงกครับ เอาติดตามนำกันพี่น้อง ได้บ่ได้จังใดก็อย่าว่าลุงลมเด้อ ตามม่วนๆ นำกันพี่น้อง โอ้ย หำเปียกเบิดแล้ว <laughs> โอ้ย มันจุ่มพี่น้อง เห็ดตีนต่ำครับ สองดอก บ่มีหมู่เด้พี่น้อง เอา ตามนำกันพี่น้อง ครับ ดอกหนึ่ง ว่าบ่มีหมู่ ฝนตกถืกแข็งเลยพี่น้อง งามอยู่ครับ ฝนตกถืก เอา หาไปนำกันเรื่อยๆ ลุ้นนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง ขอเห็ดถ่านอีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน ครับ ถ่าน ครับ ถ่าน เห็ดถ่าน ครับ โอ้ มีแต่ขี้ดินเด้พี่น้อง กลุ่มนี้ห้าดอก ครับ โอ้ ขี้ดินหลาย อันนี้เห็ดหาดพี่น้อง เห็ดหาดดอกใหญ่ๆ เอาไปนำกันพี่น้อง ติดตามไปนำกันกับลุงลม คอยหาไปเรื่อย ไปเรื่อยนะครับ ติดตามครับ เห็ดนาแหล่ครับพี่น้อง เห็ดนาแหล่ ฝนตกห้ำพี่น้องเอ้ย ดอกงามอยู่ครับ แต่ว่าฝนตกมันถืกฝนไหมพี่น้อง นั่นไหม โอ้ เอา ติดตามนำลุงลมอีกครับ พี่น้อง เห็ดแดงครับพี่น้อง เห็ดแดงแกงหวาน บ่าวค้อนพาว่าดอกว่าพุ่น บ่าวค้อนพาว่า ครับ เห็ดแดงแกงหวานเพิ่นว่า เอาหวานก็หวานนำเพิ่นเนาะ บ่าวค้อน เออ จังใดเนาะ อีสานมักเลาะเอ้ย บ่าวบาทเอ้ย ลุงลมก็ได้เก็บเห็ดนำคือกันล่ะพุ้นน่ะ อ๋อ ลุงลมเก็บนำแน่เด้อ เห็ดนี่ เอา ติดตามไปนำกันอีกครับพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหลังแหล่ครับเขาเอิ้นนี่ เอาครับ ดอกงามๆครับ เอา ได้แน่เลยล่ะครับพุ่น สองคนเห็นจะไปอยู่จังได๋บ่ ผมก็บ่ฮู้ ปล่อยไปเลย ติดตามนำกันครับ มึงเห็ดละโงกหมู่นี่พี่น้อง ดอกงามๆเลยพุ่น เห็ดละโงกพี่น้อง ไป เห็ดละโงกเหลือง ครับ ครับ โอ้ เห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกเหลือง ครับ โอ้ ได้แต่อันนั้นมัน มาพ้อตอนค่ำครับ เอาครับพุ่น ได้แน่แล้วล่ะครับ เห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกเหลือง เอา ติดตามนำกันครับ เห็ดละโงก มาผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ย จะไปเบิ่งได้ซ้ำนี่ล่ะ บ่ได้ตั้งกล้องพี่น้อง พุ่น ดอกงามๆครับ พุ่น เอา ติดตามนำกันพี่น้อง ขอเอาก่อน มาพ้อช่วงเที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว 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 งามๆ ครับ ติดตามนำกันครับ เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง ละโงกเหลือง งามครับ ผลงามครับ งามครับ ติดตามนำกันพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกขาวครับพี่น้อง โอ้ย ไข่มันขาวจั๊วะเลย โอ้ สุดยอด ติดตามนำกันพี่น้อง ที่เต็มตานี่แหละครับ นี่อีกกะต่าหนึ่งครับ พอได้แกงอยู่ครับ สรุปมื้อนี้ครับ สองตาหนึ่งเต็ม กะต่าหนึ่งบ่เต็มครับ เอาติดตามนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ เอฟซีไกลๆ ให้กำลังใจกันเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ